อ่ะวันนี้นะครับ พามาดูเจ้าฮีโน่ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแก้ว ระวังระวัง เป็นฮีโน่วิกเตอร์เหรออันนั้นเป็นวิกเตอร์เหรอ นี่ นี่รุ่นมัน โดนิเมเตอร์ สองร้อยสิบแรง สองร้อยสิบแรง ครับ ขอรุ่นขอรุ่นอีกทีนะรุ่นอะไรนะ
โดมิเนเตอร์
อ่าสองร้อยสิบแรง
เตอร์มันเป็นแบบ
อันนี้สีอะไรน้ำเงินแก้วปะ
ครับน้ำเงิน ดูไซส์
อ่ารถจอดอยู่ที่ไหนเนี่ย
รถอยู่ลาดกระบัง
อ๋อจอดอยู่ลาดกระบังอันนี้เอามาจากไหน
ไม่ใช่ลาดกระบังเลย
อ่าผมก็มาจากลาดกระบัง
หรอ
<laughs> อ้าวทำไมไม่เคยเจอกันนะ เขาจอดอยู่แถวไหน
ฉลองกรุงห้าสิบสี่ไงบ้านอยู่
อ๋อของผมจอดในกองตู้เลยลานตู้
ไม่ใช่ไม่ใช่รถรับจ้างรถส่วนตัว
อ๋อในส่วนตัว
เอาของส่วนตัวมาขาย
อ๋อ
ไม่ใช่รถไอ้นั้นไม่ใช่รถวิ่งรับจ้างรถส่วนตัว
อ๋อคือเรามีของไอ้ตัวนี้เราก็มาขายอ่าก็คือ
เออ นำของอย่างนี้ก็
แล้วแล้วแล้วรถนั้นรับจ้างทั่วไปไหม
ก็แล้วแต่คนจ้างเลย
อ๋อก็คือรับจ้างอยู่รับจ้างอยู่วิ่งของตัวเองด้วยรับจ้างด้วย อ๋อตัวนี้ราคามันพอรู้ราคาไหม
นี่ราคาเหรอ
ครับตอนแรก
คนดาวดาวที่สามแสน งวดเดือนละ
เราเอามาป้ายแดงเลยไหม
เอองวดเดือนละสามหมื่นสาม
กี่ปีห้าปีสามแสนสามหมื่นสามห้าปีโอ้เอาเรื่องกันเพราะมันป้ายแดง
ห้าปี
เท่าไหร่นะ
สองล้านสี่
ถ้าราคาไม่รวมดอกอ่ะก็สองล้านสี่ ไม่น่าจะถึงถ้าถ้าราคาไม่รวมดอกราคาที่เขาขายหน้าร้านตอนแรก ล้านเท่าไหร่ล้านกว่าอ๋อไอ้สองล้านสี่นี่นะรวมดอกแล้ว
เออรวมดอกรวม
อ่า สามหมื่นสี่
ทำทำมาให้น่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือ
เฉพาะเฉพาะตัวรถเขาบอกว่าล้านสี่น่ะหัวกับคัสซีน่ะสีขาวน่ะตอนซื้อมา
อ๋อ
แล้วไปทำไอ้อู่เอาไปทำกระบะไปทำสีทำอะไรด้วย
ทำที่ไหนจำได้ไหม
ทำอู่กอการช่าง
บางนา
นครปฐม
นครปฐมอ๋อ
อู่กอการช่าง กอรุ่งเรืองเนาะ
ก็ สองล้านสี่คืออันนี้พูดถึงยังไม่ได้รวมดอกเหรอ
เบ็ดเสร็จแล้วรวมดอกแล้ว
อ๋อหมายความว่านะมากดเครื่องคิดเลขดู
ส่งส่งส่งครบห้าปีน่ะ
อ๋อโอเค
ส่งครบห้าปี
โอเคเข้าใจแล้ว อ่าหัวหัวกับคัสซีล้านเท่าไหร่นะ
ล้านสี่ตอนนั้น
ล้านสี่อ๋อแล้วก็ไปต่อไปต่อนี่รู้ราคาต่อทำไม ไม่รู้รวมมาแล้ว
ต่อเหรอ
รวมมาแล้วเป็นสองล้านเท่าไหร่เมื่อกี้ว่า
ล้านสี่
อ๋อรวมราคาต่อมาแล้ว
เออรวมราคาที่เขา
รวมราคาดอกอ่าอ๋อที่เราต้องจ่ายอ่า
ที่เราจ่ายเข้าไปนะ ครบห้าอยู่ห้าปีก็ตกสองล้านสี่อ่ะ
อ๋อ
ทางเงินดาวสามแสน
รวมดอก <coughs> เงินดาวสามแสนแล้วเราพอรู้ดอกไหมดอกมันตกปีร้อยละ
ดอกมันสองจุดแปดน่ะ
สองจุดสองจุดแปด
ห้าปี
ดอกสองจุดแปดเองเหรออ๋อดอกถูกอยู่
ตอนห้าปีถ้าถ้าถ้าส่งหกปีเจ็ดปีก็สามขึ้นตาม step ถ้าส่งสี่ปีก็อาจจะสองจุดห้า
อ๋อ เอาแล้วแล้วไปบอกเขาแบบไหนเวลาไปต่อว่าเราเอาสีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสีอะไร
ก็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 เขามีแบบให้เลือกสีเออเอากระบะแบบไหนกระบะ
อ๋อให้เลือก อย่างเงี้ยเขาเรียกสีอะไรน้ำเงินไหม
นี่น้ำเงิน น้ำเงินดูไซส์ธรรมดา
อ๋อน้ำเงินดูไซ กระบะสเตนเลสทั้งหมดไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ปะ
พื้นพื้นเหล็ก เหล็กเหล็กเหล็กเฉพาะตรงเชือก
อ๋อ
แล้วไปแต่งมามีราวข้างทับด้วยราวสิถอดออกเฉย
เออ ก็สวยนะครับกันชนก็จะทำแบบยื่นออกมาการต่อของอู่นครปฐมนะใช่ไหม นี่เขาจะต่อดามกันชนกันชนออกมา ประมาณนี้ กระทะตัววงหน้าเป็นชุบมานะ โอ้ มีแป๊บใต้กันชน แป๊บใต้กันชน ข้างใน ภายในโอ้ภายในก็สวยภายในได้ ทำอะไรเพิ่ม อันเบาะอันนี้เบาะเดิม นะนะขับมากี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้
โอ้ยได้สี่เดือนเอง
สี่เดือนยังว่าอายุใหม่ๆเลย
อ่า
ยังกลิ่นหอมใหม่อยู่เลยสองร้อยสิบแรงสองร้อยสิบแรงมันก็สบายอยู่แล้วเนาะเครื่องหกล้อแค่นี้แล้วใส่น้ำหนักได้เท่าไหร่ครับอันนี้ถามเป็นความรู้หน่อย
สิบห้าตัน
สิบห้ารวมรวมรวมหมดเหรอ
รวมรถรวมรถ
แล้วรถเรากี่ตัน
รถห้าตันสอง
ของก็ได้ประมาณเก้าตัน
เก้าตันห้าเก้าตันเจ็ด
โอเคอยู่
ไอ้ของกำลังครพนมเออ รถของเก้าตันเจ็ด ขึ้นตาตั้งสิบสี่ตันเก้าเจ็ดสิบกิโล
โอ้ ถ้ามีคนนั่งไปด้วยน้ำมันเต็มถังเนี่ยเอาเรื่องนะ ก็คือเอามาจากอู่นครปฐมแล้วได้ทำอะไรเพิ่มไหมมีแต่ตุ๊กตาติดเพิ่มพวกนี้มันก็มาจากอู่เลยไหมเนี่ย
อ่ามาที่อู่หมดเลยพวกนี้ ไม่ได้เพิ่มอะไรหรอก เครื่องของบางฝุ่นกับไปเบาะนั่งเท่านั้น
อ๋อต้องมาเพิ่มเองเหรอบางคนเขา อากระทะมันได้แค่ชุบแค่วงเดียวเหรอวงนั้นไม่ได้ชุบเหรอ
ทุกเหมือนกัน
ชุบไหม อ๋อชุบเหมือนกัน จะเพิ่งใช้มาได้สี่เดือน อ๋อ อันนี้เป็นอู่ที่ต่อเลย
ใช่นี่คือเจ้าของ
อ๋อ นี่คือคืออ้าวอ่างั้นก็หมายความว่า ถ้าใครเขาจะจ้างรถหกล้อ จอดอยู่เขตลาดกระบังก็คือสามารถโทรเบอร์นี้ได้เลย อ่า
กฎหมายก็ให้ติดไง เห็นไหม
ประกอบ
ป้ายเหลืองก็ต้องติดรถตั้งในประจำทาง
ประกอบการ ประกอบการ
ชื่อผู้ประกอบการด้วยนี่ชื่อของเรา
ก็แต่ว่าดาวเยอะเนาะ มันมันเขาตั้งกฎไว้ให้ต้องดาวสามแสนเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
หรือไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เรา
เดี๋ยวอยู่ที่เรา
อ๋อ เพื่อเราจะได้ส่งน้อย
ของ ไอ้ของลุงออกรุ่นเดียวกันออกพร้อมกันอ่ะเขาดาวแค่แสนสอง
อ๋อ มันอยู่ที่เราเราจะได้ส่งงวดถูกลง อ๋อ เราก็เลยดาว
แต่ราคารถมันจะแพงขึ้นไงตามดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็สูงหน่อย มี step ของเขาอยู่พวกเนี้ย
อันนี้เขาเรียกว่ายาวยาวเท่าไหร่กระบะ
เป็นหกสิบ
หกเมตรหกสิบ ถ้าเป็นหกล้อใหญ่ก็จะประมาณเจ็ดเมตรใช่ไหมเวลาเขาทำกัน มียาวกว่านั้นไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่รุ่นมันแล้วแต่รุ่นมันอันนี้มันก็มี สี่เมตรห้าเมตรห้าสิบ
ถ้าเป็นหกล้อเล็ก
หกเมตร
ตัวนี้น่าจะยาวสุดแล้วมั้ง มียาวกว่านี้อีกเหรอ
ก็ ปฏิยาวสุดตรงเนี้ย
เออเพราะมันเป็นหกล้อเล็กมันได้น่าจะได้แค่นี้
แต่เออแต่ถ้าแต่ถ้าบางคนเขาจะเอาเจ็ดเมตรก็ได้
เจ็ดเมตรก็มี
เออเจ็ดเมตรก็มีทำกระบะเจ็ดเมตร
เลี้ยวทีมันจะฟาดหาง เวลา เวลามันยาวมากๆ เวลาเลี้ยวตูดมันจะสะบัด เนี่ยเวลาเลี้ยวข้างๆอ่ะเหมือนรถเมล์รถบัสอ่ะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอก
ก็สวยอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบแบบนี้ก็สวยๆเลยเนาะของแกก็ซื้อแต่หัวแชสซีนะครับเป็นสีขาวแล้วก็ไปต่อที่อู่นครปฐมเออ เดี๋ยวก่อน <coughs> อ้าวไม่ไปแล้ว ก็มาเจอกันที่หน้างานนะเดี๋ยวแกจะไป ชั่งรถนะครับแกเอาท่อมาลงแก จอดอยู่ลาดกระบังนะครับแล้วก็เป็น อ่าเหมือนว่าซื้อมาวิ่งงานของตัวเองนะครับแล้วก็รับจ้างด้วยนะครับตามที่ เบอร์โทรที่บอกไว้นะฮะก็คือถ้าใครสามารถติดต่อจ้างงานได้ก็นายพิชิตนะครับแก้วเชื่อมนะครับโทรศูนย์เก้าแปดนะครับแปดหกเก้านะเจ็ดห้าเก้าหกนะครับยังใครดูไม่ทันก็ลองไป stop ดูก็ถือว่าสวยเหมือนกันเท่าที่ผมเห็นน่าจะเป็นเพิ่มที่เป็นโลโก้ข้างหน้ากระจังเป็นหน้าเลดนะครับแล้วก็ แก้มเลดนะครับ แล้วก็ไอ้อะไรขากระจกเปลี่ยนขากระจกตุ๊กตามิชลินกระทะชุบ นะ แล้วก็ทำสีน้ำเงินแก้วนะครับ แล้วก็มีกันชนเลดนะครับกันชนเลดก็จะมีแป๊บใต้กันชนอีกสองตัวถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ติดดาว ตัวนี้สามดวงนะเขาเคลียร์ท้ายแป๊บนึง นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ มีไฟ daylight ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักรุ่นนี้นะครับเป็นตัวฮีโน่ อันเนี้ยอันนี้อ่านไม่ออกเนี่ยอันนี้ เดมิโนเตอร์อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี รหัสข้างประตูก็ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ อ่านั่นนะ ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยนะ สวยสวยสวยกระจกเงาแวบเลย เข้าทางนี้ดิเข้าทางนี้ได้ ได้ได้ แกทำอะไรไม่รู้ ก็พามารับชมประมาณนี้นานๆจะมีหกล้อในช่องสักทีหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครอยากติดต่อให้สุริยาบรรทุกไทยหรือรีวิวรถยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สาม หก สาม ศูนย์ แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ไปขอจบคลิปกับคันหล่อๆคันนี้เลย อะไรนี่นี่โนเตอร์อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกตัวฮีโน่นะครับสองร้อยสิบนะ ไปแล้วนะไปชั่งรถออกนะ สวยสวย โอ้ท้ายก็สวยนะอู้ไฟท้ายยังเจ่มเลย มามาดูไฟท้าย บอกให้เขาหน่อยดิ ช่างรถเสร็จแล้วนะ ระวังหลังนะระวังหลัง โอ้อย่างสวยเลยนะ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย